กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game Zone นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนการจัดทีม PVP นะ อันนี้คือสอนแบบมาตรฐานเลยนะ แบบพื้นฐานสำหรับผู้เล่นใหม่เลยว่า 1 ทีมเราควรจะประกอบไปด้วย สายอะไรบ้างหรือ ตัวประเภทไหนบ้างนะที่จะทำให้ทีมเรา เล่นง่ายนะ อาจจะไม่สมบูรณ์แบบ 100% แต่มันจะทำให้ทีมเราค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยนะครับผม ก็ มาดูกันเลยครับว่า จะเป็นยังไงผมจะเลือก Ranger ที่เป็น Ranger ฟรีนะที่ค่อนข้างที่จะ หาได้อะที่มันยังเปิดหาได้อยู่อะ เริ่มแรกก็ ตัว damage ครับ ตัว damage ก็ควรที่จะเป็นตัวที่ เป็น damage ที่หนักนะ ผมแนะนำเป็นตัว damage ทะลุอมตะ แต่ถ้าไม่มีก็เอาตัวไหนก็ได้ครับ เอาเอลิสผิดครับผิด หน้าไม้แล้วกัน เอลิสมันโคลาโบนะ หน้าไม้นี่ก็เปิดหาได้นะ ตามปกติเลยครับในกาชานะ แต่ไม่รู้ว่าจะออกไหมก็แค่นั้นแหละ แต่ถ้าใครมีก็ควรเอามาใส่ทีมนะผมแนะนำ ต่อไปก็ควรที่จะเป็น ตัว buff นะ ตัว buff อ๋อเดี๋ยวผมขอหาก่อน คือผมต้องการหาตัวที่มันหาง่ายๆอ่ะฮิเมะก็ได้นะ เป็นตัว buff เหมือนกันนะ ฮิเมะก็ควรใส่อ่ะ แต่ว่ามันต้องมีตัวที่แบบหาง่ายแล้วก็ดีกว่านี้สิ อยู่ไหนวะ เอ๊ะ เฮ้ยสายไหวพริบไม่มีเลยเหรอ สายพลัง ดุริยางค์ยังไม่ใช่ตำแหน่ง เฮ้ย ตัวผมขาดขนาดนั้นเลยเหรอวะ สายว่องไว บาร์บีคิว ไม่ได้อัพว่ะ <laughs> ช่างเถอะ ใช้ไปเถอะครับผม บาร์บีคิวก็เป็นตัว buff นะครับ สำหรับใครที่แบบจะใส่ damage ให้มันนี่ผม มองว่ามันไม่เหมาะนะสำหรับคนเล่นใหม่ก็คือใส่เป็นสาย buff ไปเลยครับ มันอาจจะมี damage และเป็นสายว่องไว แต่ที่จริงอ่ะ ติดเกียร์ buff จะคุ้มที่สุดนะครับ แนะนำเป็นค้อน รองเท้ากระเป๋าไปเลยครับ ต่อไปก็คือ ตัวชนนะครับผมหรือว่าตัว buff อมตะนะ ที่จริงตัว buff อมตะอย่างที่ผมบอกฮิเมะเมื่อกี้ก็ใช้ได้นะ แต่ที่ผมแนะนำก็คือโคนี่นักเรียนเลยตัวชนก็เป็นบอสเคครับ หาได้ง่ายต่อไปก็ตำแหน่งตัวป่วนนะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะสำคัญเนี่ยทีมแรกเนี่ยคือประกอบไปด้วยนี้เลย ทีมที่ 2 ก็คือเป็นตัวป่วนครับ เนี่ยเราอยากจะใส่มาเยอะแค่ไหนก็ได้ แต่ที่ผมแนะนำคืออย่างน้อยควรมีตัวป่วนในทีมคือ 1 ตัวนะ 1 ตัวนี่กำลังดีแต่ว่า มี 2 ตัวก็ใส่มา 2 ตัวอย่างเช่น ตัวตลกกับเห็ดพิษนี่คือหลีกล่างๆ skill มันจะติดดีครับที่เหลือเราก็ มีตัวอะไรเราก็ใส่มาครับ แต่ทีมป้องกันน่ะ คนเล่นใหม่ผมแนะนำว่าเราอย่าใส่ตัวมั่วซั่วนะ มีตัวไหนที่เราปั้นมา มีเกียร์พอมีเกียร์ใส่เราก็ตั้งไปครับ มี 2-3 ตัวก็ตั้งไป 2-3 ตัวนั่นแหละ เนี่ย คือถ้าตั้งเยอะมันจะกินแร่ครับ แล้วมันอาจจะปล่อยตัวที่เราไม่ได้ต้องการออกมา เนี่ยทีมที่ผมแนะนำก็ประมาณนี้เลย อันนี้คือผมให้ดูคร่าวๆนะ ไม่จำเป็นว่าต้องแบบเป็นแบบนี้เป๊ะแต่ผมให้ดูคร่าวๆว่า ผู้เล่นใหม่ 1 ทีมควรที่จะประกอบไปด้วยตัว buff ตัวชน แล้วก็ ตัว damage ครับ แล้วก็ตัวป่วนนะ คือตัวป่วนนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะสำคัญในลีกล่างๆนะ เพราะว่าลีกล่างๆ เกียร์มันไม่ค่อยแข็งครับศัตรูที่เราเจอ แล้วอีกอย่างมันโดน skill ง่ายครับลีกล่างนี่คือแบบโดนนิดโดนหน่อยนี่ก็ติดแล้วนะ ผมทดลองดูแล้วครับ คือแบบ บาวตัวตลกนี่คือแบบติดดีมาก เห็ดพิษก็คือ stun รัวๆเลยอ่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาทดสอบให้ดูนะใน ID รองของผมว่ามันติดดีนะลีกล่างๆคือเล่นตัวอะไรก็ติดดีครับ การจัดทีมก็เป็นประมาณนี้เลย ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับผม การจัดทีมง่ายๆเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้า บายครับผม